ก็มีโอกาสเห็นยันม่าให้เช่าตัดสินใจเช่าของยันม่านะครับก็ดีครับความรู้สึกดีมากเกินคุ้มครับ เราได้ใช้รถใหม่เนาะก็ไม่ต้องดูแลบำรุงรักษาอะไรเติมแต่น้ำมันเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยเกินคุ้มมากดูแลให้ดีเรื่องค่าบำรุงรักษาบริษัทจัดการให้เองเรียบร้อยนี่ครับคือข้อดีของยันม่าให้เช่า เกษตรทำนาทำไร่ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็รับจ้างทั่วไปครับก็มีที่เช่าอยู่ประมาณเกือบเกือบสองร้อยไร่ปลูกยูคาแล้ว ไม่เคยครับไม่เคยมีแต่ยืมเพื่อนมาใช้คอยดูแลรักษาให้เขาเนาะใช้เหมือนเป็นของเจ้าของเองอ่ะก็มีโอกาสเห็นยันม่าให้เช่าตัดสินใจเช่าของยันม่านะครับก็ดีครับความรู้สึกดีมากเกินคุ้มครับ หนึ่งก็คือเราได้ใช้รถใหม่เนาะก็ไม่ต้องดูแลบำรุงรักษาอะไรเติมแต่น้ำมัน ใช้ได้สบายใจยันม่าก็ใจดีให้เช่าด้วยนี่ครับคือข้อดีที่สุดที่ชอบ ในเฟซพอดีปลูกยูคาอยู่ข้างๆร้านขายรถไถที่พนมก็เลยเข้าไปคุยเข้าไปปรึกษาชอบด้วยแหละครับชอบสีรถ หนึ่งเราได้ได้รถใหม่เนาะแล้ววันหนึ่งเนี่ยใช้น้ำมันแค่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาทเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยเกินคุ้มมากวันหนึ่งเราก็สามารถไถได้สิบถึงยี่สิบไร่อย่างเงี้ยไร่ละสามร้อยอ่ะแต่ยี่สิบไร่ก็วันละหกพันแล้วแต่แต่เราใช้น้ำมันแค่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาทประมาณนี้ไม่เกินเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยมีอยู่ตรงเนี้ยมากเลยครับใช้สะดวกครับใช้คล่องใช้ดีมากใจมันชอบอยู่แล้วอ่ะครับแล้วรถใหม่ด้วย ครับตอนนี้ก็ตัดสินใจซื้อแล้วตอนนี้ทำเรื่องซื้อเรียบร้อยแล้ว แตกต่างมากครับคือค่าใช้จ่ายเราไม่ต้องมีอะไรเพิ่ม นะครับเราไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มยืมเพื่อนมาหรืออะไรมาเนี่ยเราต้องดูแลรักษาให้เขาต้องใช้เงินเพิ่มแต่ของยันม่าเนี่ยเรามีตังเติมน้ำมันแล้วก็ใช้งาน ดูแลให้ดี ไม่เฉียวไม่ชนครับเรื่องค่าบำรุงรักษาบริษัทจัดการให้เองเรียบร้อยนี่ครับคือข้อดีของยันม่าให้เช่าครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับที่สนใจจะเช่านะครับก็ให้นึกถึงยันม่าแนะนำร้อยเปอร์เซ็นต์เลย